แล้วพ่อเธอหล่อไหม
โอ้โหก็ดูผมดิ
ไหน
พ่อผมจะขนาดไหน
ไหนไหนมีรูปไหมมีรูปไหมขอดูหน่อยขอดูหน่อยสิ
นี่ หล่อเลยพ่อผมหล่อเลย
อ่ะอ่ะต้องหล่อจริงๆนะ
พ่อผม
เฮ้ย
นี่พ่อผม
เฮ้ย
ยังไง
ผมครับ
เรื่องจริงปะเนี่ยยังกับดาราเกาหลี
นี่พ่อผมนะ
ครับ
พ่อผม
โอ้หล่อมากอ่ะแล้วเมื่อไหร่พ่อเธอจะมาล่ะ
ก็เขาบอกว่าห้านาทีครับครู
เอ้าแล้วทำไมไม่บอกให้ไวกว่านี้ดูดิเนี่ยยังไม่ได้แต่งหน้าแต่งตัวเลยสวยหรือยังเนี่ยครูสวยหรือยังโห
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะอยู่กับครูเปิ้ลนะคะที่โรงเรียนตีลังกาวิทยาคมค่ะนี่นะคะคือร้านน้ำของเรานะคะแล้วก็ตรงนี้คือด้านหน้าโรงเรียนนะคะ สวัสดีค่ะกลับบ้านดีๆนะคะ นี่นะคะด้านหน้าของเราแล้วก็มีร้านลูกชิ้นอยู่ทางด้านนู้นนะคะ ยังไงก็อย่าลืมนะคะฝากกดหัวใจแล้วก็กดติดตามครูเปิ้ลด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะนี่นะคะกดติดตามด้วยนะคะอย่าลืมนะคะกดติดตามครูนะคะ
ฝากกดติดตามด้วยนะครับช่วยกันนะครับกดเยอะๆนะครับ
โอ้ยพวกเธอนี่นิกกี้กับก้าวทำอะไรทำไมยังไม่กลับบ้าน
เอ้าจะกลับได้ไงล่ะครับก็ใจผมอยู่ที่นี่
ครูเชื่อไหมครับว่าพวกผมเนี่ยไม่อยากจะหยุดเสาร์อาทิตย์กันเลยทีเดียว
ทำไมล่ะไหนก้าว
อ้าวก็ที่ไม่อยากหยุดเสาร์อาทิตย์เพราะอยากหยุดอยู่ที่ครูคนเดียว
โอ้ยพอได้แล้วเด็กพวกนี้นี่
ครูที่บ้านผมมีหมาพันปักนะครับ
อ้าวรักอะไรอ่ะ
ปักน่าเล่นเปิ้ลน่ารัก
โอ้ยพอไอเด็กพวกนี้นี่ร้ายจริงๆเลยไปกลับบ้านได้แล้วไป
ร้ายแต่ก็รักนะจ๊ะ
เกเรยังไงก็รักนะ
โอ้ยพอได้ยังเนี่ยกลับไปได้แล้ว
ผมรอพ่ออยู่ครู
อ๋อพ่อมารับเหรอ
ใช่ พ่อผมเนี่ยเขาฝากมาถามนะครูนะ
ถามว่าอะไรอีกอะ
ว่าครูเนี่ยโสดหรือเปล่าเออ
เฮ้ยครูอย่าว่าแต่พ่อไอ้ก้าวเลยพ่อผมอะชอบครูเหมือนกัน
เออ
แล้วพ่อเธอหล่อไหม
โอ้โหก็ดูผมดิ
ไหน
พ่อผมจะขนาดไหน
ไหนไหนมีรูปไหมมีรูปไหมขอดูหน่อยขอดูหน่อยสิ
นี่ หล่อเลยพ่อผมหล่อเลย
อ่ะอ่ะต้องหล่อจริงๆนะ
พ่อผม
เฮ้ย
นี่พ่อผม
เฮ้ย
ยังไง
ผมครับ
เรื่องจริงปะเนี่ยยังกับดาราเกาหลี
นี่พ่อผมนะ
ครับ
พ่อผม
โอ้หล่อมากอ่ะแล้วเมื่อไหร่พ่อเธอจะมาล่ะ
ก็เขาบอกว่าห้านาทีครับครู
เอ้าแล้วทำไมไม่บอกให้ไวกว่านี้ดูดิเนี่ยยังไม่ได้แต่งหน้าแต่งตัวเลยสวยหรือยังเนี่ยครูสวยหรือยังโห วันนี้นะคะ เอฟ ซี ทุกคนวันนี้นะคะ
ชอบตอนเฉลยข้อสอบ
ครูเปิ้ลเนี่ยนะคะก็คงอาจจะเจอเนื้อคู่แล้วล่ะเพราะว่าก้าวกับนิกกี้ค่ะเขาบอกว่าพ่อเขาจะมารับหล่อด้วยค่ะอยากเจอตัวจริงมากเลยอะตื่นเต้นมากเลยค่ะ
โอ้ มาแล้วเก้า
สวัสดีค่ะคุณพ่ออุ้ย
สวัสดีครับพ่อ
พ่อดีจ้า
สวัสดี
เดินมาเหนื่อยไหมเนี่ย
เออ
นั่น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 นิกกี้นี่ลูกอยู่นี่ลูกอยู่นี่
โอ้ยเรียนแล้วลูก
อย่าบอกนะคะว่านี่คือคุณพ่อของก้าวกับนิกกี้อะค่ะ
โอ้โอ้โหนี่ครูเปิ้ลใช่ไหมเนี่ยลูก
ค่ะ
สมคำร่ำลือคุยกับกูป่ะ บอกกันลูกคุยกับแกทำไมอะ
เป็นไงครับพ่อพวกผมหล่อไหมฮะ
ทำไมไม่เห็นเหมือนในรูปเลยอะเธอเอารูปขึ้นมาดูอีกทีซิครูขอดูอีกทีนึง นี่นะ
นี่ไง
เนี่ยค่ะ เขาบอกว่านี่คือพ่อเขา
นี่มันสามสิบปีที่แล้ว แม่อะไรมันก็ไม่เหมือนเดิม แต่ก็ยังไหวนะ อันนี้มันลูกสมัยหนุ่มๆครูเปิ้ลนี่ทำไมรังเกียจนะนะ
เกลียดค่ะ
นี่ถึงกับนึกว่าคนยังชูตามไม่ทันเลย เดี๋ยวพ่อมาลูก
เออ ผมผมอยากได้แม่ใหม่ผมอยากได้แม่ใหม่พ่อเอา
ยืนหาหอกอะไรรีบไปสิครับ
ไปไหน
เอาไปหาเมียไง
ไม่เดินแล้วเหมาวินมอไซค์หว่า
นักเรียนทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อย และเป็นนักเรียนไม่ควรมาสาย
เหนื่อยเหน็ดยิ่งกว่าหาเห็ดเป็นครูต้องสอนเด็กๆดูแลจบครบเบ็ดเสร็จย่า